เดี๋ยววันนี้ เราจะมาหาอุปกรณ์ เราจะใช้ฟองน้ำก็ได้หรือ อันเนี้ย ที่ทาสี ทางที่ดีก็ควรใส่ถุงมือก่อนทุกครั้ง เพราะว่าต้องการ ป้องกันจากรอยเลอะอะไรอย่างเงี้ย สีด้วยสีแอลกอฮอล์ อันนี้เราจะตัดทรงเลสวิง ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่า เพราะไม่ค่อยได้สัมผัสรองเท้าแพงๆ ไหนๆก็ไม่มีตังค์ ซื้อก็ตัดใส่เองซะเลย อันนี้ก็คือพยายามใช้ของที่ว่าเหลือใช้ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ อะไรประหยัดได้ก็ควรประหยัดยุคนี้ อันนี้เป็นขวดน้ำที่ว่าเราดื่มแล้ว เราก็เอาเนี่ยก้นของมัน อันนี้สี หลังจากใช้แล้ว หลังจากใช้เสร็จก็ควรหาเทปหาอะไรมาติดพันไว้ ว่าอันนี้เป็นสีแอลกอฮอล์ พยายามอย่าให้โดนมือ เพราะว่าถ้าโดนมือลำบากหน่อยเวลาจะล้างออก เทลงมาทีละนิด ค่อยๆเติม ถ้าหมดเราก็เติมใหม่ได้ เพราะว่าสารพวกนี้ เพราะว่าสีพวกนี้มันจะระเหย อันนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วประมาณ 70% อะ คู่นี้ เราก็หาอะไรมาปัดสักหน่อย ปัดฝุ่นปัดอะไร หรือจะใช้แปรงขนม้าก็ได้ เพราะว่าขนมันจะนิ่ม ปัดฝุ่นปัดอะไร เพราะว่าคู่นี้ทำไว้ประมาณเดือน2เดือนได้แล้ว แต่ไม่มีเวลา ก็ปัดปัดปัด อันนี้เย็บเมื่อวาน แล้วก็ทางที่ก็ตัดก่อน พอเราตัดก็พยายามตัดให้สั้นๆ แล้วก็หาไฟหาอะไรมาลนก็ได้ หรือว่าตัวจี้ได้อะไรเงี้ย พื้นที่ในการทำงานอาจจะแคบนิดนึง เพราะว่าอันนี้ ใช้พื้นที่ที่ทำงานทำไม่ได้ทำที่บ้าน หลังจากเราปัดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไล่สีเลย อันนี้เห็นไหมเลอะมือแล้วเลอะนิ้ว แต่พยายามอย่าให้เข้าร่องเล็บแล้วอย่าให้โดนผิวหนังอะดีที่สุดเพราะว่า มันล้างออกยากมาก ทาซ้ำสัก 2-3 รอบก็ได้ เดี๋ยวพอเราลงสีเสร็จเดี๋ยวเราเคลือบอีกทีอันนี้ควรใช้ภูกันเนี่ยเพราะซอกเล็กๆหรือใช้ฟองน้ำก็ได้แล้วแต่เราสะดวกที่เราหาง่ายใกล้ๆตัว หรือ cotton bud อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้หมดเลย แต่ cotton bud จะเป็นขน ถ้าเราถูไปถูมาแต่ถ้าแบบปาดครั้งเดียวคือไม่เป็นไร ใช้แทนกันได้ อันนี้หลังจากเรา ทาสี หรือว่าย้อมสีเสร็จเราก็นี่เคลือบอีกทีหนึ่ง พอเราเคลือบใช่ไหมสีของมันจะเปลี่ยนเป็นสม่ำเสมอจะกลายเป็นสีเดียวกันเลยจากเมื่อกี้เป็นด่างๆแดงๆ ก็ใช้ ฟองน้ำก็ได้แล้วแต่เราถนัด แต่กับสำลีใช้ไม่ได้เพราะมันจะเป็นขน พอเป็นขนแล้วงานของเราจะไม่สวย อันนี้ลงสี เคลือบเงาเรียบร้อย เหลือแต่รอยเชือกพร้อมใส่อย่างเดียว